พูดถึงเกมในวันนี้นิดนึงครับ การการเล่นของเราในวันนี้ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหม
โดยส่วนตัวผมก็พอใจครับ เพราะว่าเราเต็มที่กันทุกคนอยู่แล้ว มีเพื่อนๆในทีมคอยช่วยเหลือกันตลอด ก็ เราคาดหวังว่าเราต้องมีแต้มกลับอย่างน้อย
ตั้งเป้ามาเพื่อจะเก็บแต้มอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็ตั้งเป้ามาเพื่อจะเก็บแต้ม
การการฟอร์มการเล่นในวันนี้ของตัวเองครับถ้าเต็มร้อยนี่ให้สักเท่าไหร่ครับ
ผมว่ายังมีเรื่องต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างเลยครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเรามีอาการเมื่อยล้าสมาธิ ในเกมที่กดดันมาก ๆ เราพยายามแบบ concentrate ให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ตอนนี้การันตีทีมการันตีอันดับสองแน่นอนแล้วก็คือยังไงก็จะได้ไปเพย์ออฟแน่นอนแต่ว่าเหลืออีกหนึ่งนัดที่จะต้องต้อนรับบางกอก
อ่าใช่
เอฟ ซี ในบ้าน
ใช่ครับ
ไปแข่งในบ้านในสนามเหย้าของเราครับตรงนี้ได้วางแผนยังไงกันไว้บ้างหรือยังครับ
เราก็พยายามเล่นให้รัดกุมที่สุด ทีละ step by step ดีกว่าครับ เราไม่อยากมอง ล่วงหน้าคาดหวังอะไรมาก เคลียร์ให้จบแมตช์ต่อแมตช์น่าจะโอเคกว่า แล้วทุกอย่างน่าจะตามมาดี
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์ในบ้านทีนี้เชิญชวนแฟนบอลของ เอ็ม เอช นครศรีครับที่เข้าไปช่วยกันเชียร์แมตช์สุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นแมตช์ฉลองแชมป์ในบ้านด้วย
ครับก็อยากให้แฟนบอลที่อยู่ทางบ้านหรือทางทีวีช่วยกัน เชียร์ร่วมกันชมครับ เพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่สำคัญสามารถชี้ชะตาเรา ขึ้นไป Thaileague สองได้เลยครับ ก็อยากขอบคุณที่คอย support กันมาตลอด